สวัสดีค่ะพบกันในรายการนายกอนุมัติค่ะตอนนี้เนี่ยนาพาคุณผู้ชมนะคะมาลงพื้นที่ค่ะเราอยู่ที่อำเภอบ้านผือนะคะแล้ววันนี้ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนะคะนำโดยนายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่าค่ะที่สำคัญเนี่ยทีมงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเรามากันครบเซตเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะมาทำไมเหรอวันนี้ค่ะเราจะมีพิธีเบิกฟ้าเบิกดินนะคะเพื่อที่จะนำเข้าสู่โครงการการขุดลอกลำห้วยโมงในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลอำเภอบ้านผือนะคะกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นคุณผู้ชมติดตามได้ในรายการนายกอนุมัติค่ะ
เชิญเป็นด้านหลังนะครับ
ด้วยเวลาเพียงน้อยนิด ห้า นาทีเท่านั้นสำหรับรายการนายกอนุมัตินะคะ อาจจะไม่พอค่ะนำเรื่องราวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน กับอบจ.อุดรธานีสัญจรพบประชาชนที่อำเภอบ้านผือนะคะ เอาเป็นว่าแน่นอนค่ะเนื้อหนาพร้อมด้วยทีมงาน P29 เราจะเกาะติดนะคะ ภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนำโดยนายหาญชัยทีฆธนานนท์มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้ขออนุญาตร่ำลาคุณผู้ชมทุกคนไปแล้วนะคะพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ